ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคครับเรามาดูเป็นพระเหรียญนะวันนี้นะครับเป็นเหรียญผิวไฟนะครับ สำหรับพระเหรียญอันนี้ก็แกะสวยงามนะครับแล้วก็ ธรรมชาติผิวไฟเนี่ยแท้ดูง่ายเลยนะก็อยากจะนำธรรมชาติผิวแบบนี้มาให้เพื่อนๆศึกษานะครับทั้งทางด้านการทำผิวก็ดีทั้งธรรมชาติพระแท้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับองค์นี้ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระพุทธนะครับด้านหลังเป็น รูป เหมือนหลวงปู่เทพโลกอุดรนะ นี่นะครับก็ สวยงามนะครับ ก็จะมีรอยฟันตัดอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาศึกษากันว่า ลักษณะฟันตัดเป็นอย่างไร นะครับนี่ครับ เรามาดูก่อนก็ได้นะเพื่อนๆลักษณะตัวตัดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่ชัดบ้างขออภัยนะ ส่องค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่พยายามส่องให้ชัดนะครับเห็นไหมรอยฟันตัดการกินเนื้อต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะชัดเจนนะครับเป็นบาดแผลนะครับแบบนี้ ก็ ธรรมชาติผิวเนี่ยใช้ได้เลยนะผิวไฟลักษณะแบบนี้ ก็แห้งๆนะแห้งๆ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบเหมือนกันที่สำคัญนะในการพิจารณาพระแท้นะครับเรื่องของผิวเรื่องกระไหลอะไรพวกนี้นะจะทำให้เรา ศึกษาพระแท้เช่าหาพระแท้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับแต่ว่า เราดูข้างเนี่ย ก็ เป็นองค์ประกอบหลักเหมือนกันต้องยอมรับแต่ว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยหลักกว่านะครับดูด้านหน้าด้านหลังเนี่ยให้มีความลึกคมชัดนะ เป็นสำคัญเลยนะด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบที่มีเพิ่มเข้ามาก็จะทำให้โอกาสแท้นี่สูงมากๆแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญนะทั้ง ทางด้านสภาพพระก็ดีนะเพราะว่า ถ้าด้านข้างสวยยังไงแต่ด้านหน้าด้านหลัง สึกไปหมดแล้วเนี่ยสภาพก็ไม่ได้ราคาเท่ากันกับ สภาพ 100% แน่นอนถ้าพูดถึงด้านราคานะครับ ถึงจะแท้อย่างไรแหละแต่ว่าพระสวยกับพระสึกเนี่ย ค่อนข้างต่างกันเยอะอันนี้ก็ต้อง บอกเพื่อนๆเรียนเพื่อนๆตามตรงนะครับ ถ้าเราพูดด้านราคานะด้านพุทธคุณผมเชื่อว่าเท่ากันนะครับโอเคครับเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าพระแท้แน่นอนครับความลึกคมชัดเป็นองค์ประกอบพระแท้นะ เราจะเห็นจากอะไรนะเพื่อนๆดูพวกเม็ดประคำนะครับ พวกกลมๆเม็ดกลมๆอะไรพวกนี้ตามพระเนี่ยผมมันสังเกตนะครับ เพื่อนๆดูให้ขึ้นลึกๆคมๆดีๆเนี่ยโอกาสแท้จะเยอะเนี่ยประคำ เม็ดประคำตัวหนังสืออะไรต่างๆนะที่เป็นจงเป็นจุดอะไรพวกนี้ตรงส่วนนั้นก็เป็นส่วนที่น่าส่องนะ ถ้าขึ้นลึกๆดีๆเนี่ยโอกาสแท้สูง ก็ ประมาณนี้นะด้านหน้าก็ถือว่าเพื่อนๆก็ลองดูให้ชินตานะถือว่าแท้ดูง่ายนะองค์นี้นะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เห็นไหมแดงๆเลยนะครับสำหรับ ผิวเหรียญนะจะเป็นผิวไฟนะครับ ก็ เป็นธรรมชาติแท้ดูง่ายไม่ทำผิวนะแบบนี้นะครับก็เป็นพระที่ มี ผิวไฟที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับว่าผิวไฟเนี่ยมันเขาจะขึ้นตามซอกนะถ้าเป็นพระที่ไม่ได้เก็บในที่ดีจริงๆนะหรือว่าไม่ได้ทำผิวเนี่ยมันมีอยู่2แบบนะครับ ถ้าเก็บแบบผิวเปิดหน่อยก็จะลักษณะประมาณเนี้ยผิวไฟจะขึ้นตามซอกนะ ส่วนตามผิวที่เป็น ด้านนอกหน่อยเนี่ยก็จะ ผิวไฟจะไม่ค่อยติดนะครับโอเคเห็นไหมด้านหลังเนี่ยตามซอกก็จะมีผิวไฟติดเห็นไหมครับตามซอกนะตามซอกแต่ว่าพอด้านนอกอ่ะไอ้พวกช่องว่างต่างๆนะครับก็จะผิวไฟก็จะลดลั่นลงมาละ อันนี้คือธรรมชาติในการดูผิวนะครับว่าทำผิวมาไหมหรือว่าเป็นพระผิวเดิมเปล่าอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถใช้จุดนี้ในการดูได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพระที่เก็บดีจริงๆเลี่ยมดีเก็บดี บางองค์ก็ ติดเต็มเลยก็มีนะครับไม่ใช่ว่า ทุกองค์จะต้องมีความ แห้งมีความอะไรพวกนี้มันต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าพระที่ผิวหิ้งพระที่เก็บไม่ดีมากนักส่วนมากผิวไฟจะประมาณนี้นะ ก็ด้านหลังอีกเช่นเคยนะความลึกคมชัดก็ได้นะครับใช่ไหม นะครับตัวหนังสือต่างๆนะ มาพระเทพโลกอุดรนะครับนี่ครับ เกิดขึ้นลึกคมชัดทั้งหมดนะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญผิวไฟที่หน้าซ่องผิวนะครับผิวไฟเป็นอย่างไรลักษณะผิวไฟไม่ได้ทำกระไลไฟนะอะไรคนนี้ก็พูดติดปากแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการทำกระไลนะผิวไฟคือเกิดจากปั๊มเนื้อทองแดงเฉยๆนะครับปั๊มเนื้อทองแดงเนี่ย เขาปั๊มลงไปเนี่ยผิวก็เกิดนะเพราะว่าเกิดการกระแทกอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับผม